เปิดหัวคู่แรกห้ามพลาดเลยครับเหนือศิลาวออุรชาครับเจอกับยอดขุนศึกรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ
ยกนี้นี่ต้องเดินเร็วขึ้น มวยหมัดนี่ต้องขยันออกหมัดนะครับต่อยหมัดฟันศอก แล้วก็มาดูการไล่แขนกดแขนพยายามจะใช้เหลี่ยมบิดโอ้โหแต่ว่าสูงยาวเหลือเกินยอดขุนศึกเริ่มจะเสียบแล้วเหมือนกันตอนนี้จังหวะไล่แขนดูใครจะได้เปรียบใครจะโอ้จังหวะดีกว่ากัน
อ่ะเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกไปนะครับน้ำเงินมีกังวานน้อยอศรีบัวลอยครับแก้เกมขึ้นมาให้ครับยกที่สามครับส่วนมุมแดงนี่มีพรมงคลศักดิ์ฮิรัญชัยครับเดี๋ยวดูครับ วัดกันเลยครับ อีกคนได้รูปร่างอีกคนได้ความหนักความแรงครับเดินขยับเข้าหาเลยครับ เหนือศิลาเสียบขวาไปก่อนเลยครับ
ใช้แรงกันพอสมควรครับแบบนี้อยู่ที่การฟิตซ้อมครับแดงนี่อยู่กับเสียฟิลวออุรชาน้ำเงินนี่รถสวยจ่าเจตครับทางเข้าประจวบครับอ่ะติดตามเลยนะครับคู่นี้ ใครจะหนักใครจะแกร่งกว่ากันครับ
ตอนนี้เริ่มขยับเข้าหาแล้วยอดขุนศึกรูปร่างได้เปรียบพยายามเบียดเข้าไปมีลูกถีบที่นำไปก่อนมาโดนดักเตะซ้ายเหนือศิลานี่ เดินมาสองยกยกนี้นี่ออกมาใช้จังหวะโอ้โหออกแข้งแล้วก็ดักต่อยหมัดฟันศอกมาดูกันที่วงในไล่แขนแล้วก็เด้งตีสู้ด้วยครับเรียกว่าไม่มียอมเสียเปรียบเลยครับ
จังหวะที่ยอดขุนศึกจะเข้ามานี่มีศอกดักไว้ตลอดเลยนะครับเหนือศิลาครับ วงในก็พยายามตีสู้เลยครับแข้งขวาครับแล้วก็ขวาสุดท้าย
ยกนี้มีความสำคัญมากนะครับสำหรับทั้งคู่ครับมีกำลังใจพิเศษให้กับเหนือศิลา เจ็ดหมื่น บาทด้วยอ่าคึกเป็นพิเศษเลยครับขยับขยับเหนือศิลาอ่ายอดขุนศึกมาหลุดไปครับหลุดต้องระวังนะครับเพราะว่ายอดขุนศึกนี่แกรอคืนหนักๆอยู่แล้วครับวงในดูครับดูจังหวะการสอดแขนยัดเข่าเข้าไปครับอ้าวอ้าวเททิ้งไปเลยครับยอดขุนศึก
โอ้ ยกนี้ดูว่า เหนือศิลาพยายามจะเดินออกแข้งได้สวยๆหลายดอกเหมือนกันยอดขุนศึกต้องชิงเดินแล้วครับตอนนี้เพราะไปยืนนอกนี่รับแข้งโอ้มีหมัดทิ่มไปก่อนแล้วก็พยายามจะปล้ำในมาดูกันที่วงในโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมลงไปอีกครับ
โอ้เทมาก็เทคืนครับ
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดต้องแกโอ้ยแม่ โดนซ้ายหน้าเตะกินฟรีไปทีครับอ้าวยอดขุนศึกพยายามจะเดินเกมเอาคืนได้ไหมครับเอาคืนได้ไหมใครหมู่ใครจ่ายกนี้เอาแข้งขวาคืนไปเลยครับแล้วก็คืนด้วยแข้งไม่ไม่มีใครยอมใครถึงจุดนี้ยังไม่มีใครยอมกันเลยครับ
โอ้โหเหนือศิลาเองวันนี้ก็ถือว่ามาดีสู้ทุกรูปแบบรูปร่างเสียเปรียบก็จริงแต่ว่าดักออกแข้งแต่ละดอกก็สวยๆยอดขุนศึกพยายามจะเบียดจะปล้ำในทีมงานนี่บอกให้เดินชนเลยนะครับยกนี้ทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดอย่างเดียวแล้วยอดขุนศึกมีหมัดมีศอกบวกเข้าไปเอาละครับตอนนี้ดูว่าเหนือศิลาเองก็จะมั่นอกมั่นใจออกไปถอยตั้งรับคุมเกมมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งออกซ้ายทีขวาทีวงในนี่ก็ล็อกไว้เลยนะครับโอ้โหทำให้เหนือ ยอดศิลานี่ทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับตอนนี้
เหนือศิลา อ่ะเดินเข้าไปครับ ได้ไม่ได้ครับ โอ้โห ไม่ต้องเสียบครับวงในไม่เอาครับตอนนี้หมัดกับศอกครับ ที่จะพลิกเกมได้ครับสถานการณ์ตอนนี้ตกที่นั่งลำบากแล้วครับ
ไม่มีอะไรชัวร์ครับ ชัวร์ที่สุดก็ต้องให้กรรมการชูมือเนี่ยแหละครับสุดท้ายครับเหนือศิลาวออุรชาครับ ก็เอาชนะคะแนนยอดขุนศึกรถสวยจ่าเจตเห็นว่ามีเงินรางวัลพิเศษจากพี่น้องแฟนมวย เจ็ดหมื่น บาทด้วยครับโอ้โหสบายไปเลยครับ วันนี้เสี่ยฟิลน่าจะเดินรอบเวทีอีกหลายรอบเลยนะครับ